เจริญสุขท่าน สาธุชนทั้งหลาย ความรัก เป็นทุกข์จริงหรือ ความรักเป็นสุข หรือเป็นทุกข์ ถ้าเป็นทุกข์เหตุใดมนุษย์จึงตามล่า ตามหาความรัก อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดมาก ทุกครั้งที่เราบอกว่าที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ อาตมาภาพก็มาชั่งใจคิดดูว่าจริงหรือไม่ อ๋อ จริง จริงจริงจริง สามคำเลยจริงจริงจริงเพราะอะไร เพราะทุกครั้งที่เรารักคน และมีคนรักเรา เรารักสุนัข สุนัขรักเรา เรารักอะไรก็ตาม ถ้ามีจิตวิญญาณแล้วรักตอบ เมื่อมีการพลัดพรากจะเป็นทุกข์ทันที เมื่อมีการแย่งชิงก็จะเป็นทุกข์ทันที แต่ถ้าเรารัก นาฬิกา รักเพชรนิลจินดา รักบ้านรักช่องรักสารพัดอย่างที่เรารักเนี่ย มันก็จะไม่รักเราตอบ แต่มันจะไปเป็นทุกข์ ตรงที่เราเป็นเจ้าของ เช่นมีบ้านแล้ว ถูกฟ้องร้องเรื่องบ้านมีรถ ถูกฟ้องร้องเรื่องการส่งงวด มีโฉนดที่ดิน ถูกขโมยไป หรือถูกเอานำไปเข้าธนาคาร ถูกธนาคารยึด ก็จะมีทุกข์อีกคนละแบบ ฉะนั้นความรักก็คือความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของ ถ้าเรา มีแฟน เราก็รู้สึกว่าแฟนเป็นเราเป็นเจ้าของเขา เขาเป็นเจ้าของเรา แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน ที่ดินไม่รู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของเรานะ เราต้องรักเขาข้างเดียว รักที่ดินข้างเดียว รักบ้านข้างเดียว รักรถข้างเดียว เราต้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่างประคบประหงมเขา ฉะนั้นความรักที่เป็นทุกข์เนี่ยเพราะอะไร เพราะความรู้สึกว่า เป็นเจ้าของ แม้แต่เป็นเจ้าของฝ่ายเดียว ก็เป็นทุกข์นะคุณโยม ฝ่ายเดียวคือฝ่ายเรา เป็นเจ้าของที่ดิน เจ้าของปราสาทราชวัง เจ้าของบ้าน เจ้าของ กิจการใดๆก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ทั้งสิ้น แต่ทุกข์ในที่นี้มันเป็นทุกข์ที่เราสามารถผ่อนคลายได้ เราก็จำเป็นต้องมีเจ้าของ ต้องเป็นเจ้าของ เช่นเราทำธุรกิจ เราเป็นมีกิจการ เราก็ต้อง แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าจะ คิดว่าเป็นทุกข์มันก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าคิดว่ามันเป็นงาน มันก็อยู่ที่เราว่าคิดเป็นงาน เงินทองข้าวของค่าใช้จ่าย รายได้กำไรขาดทุน มันอยู่ที่งานที่เราทำ มันก็ไม่ได้เป็นทุกข์อะไร มีอะไรบ้างที่ไม่ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ ถ้าเราเป็นเจ้าของ ไม่มีแม้แต่ สังขารร่างกายของเรา แต่เราก็ต้องมีสังขารร่างกาย เราต้องกินข้าว เราต้องออกกำลังกาย นี่เป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นรักจะไม่เป็นทุกข์ ก็เมื่อเราเข้าใจว่า รักนี้มีคุณค่า รักนี้ มีความหมาย และเราได้สนองตอบทั้งคุณค่าและความหมาย ต่อความรัก ที่เรามี ขอเจริญพร